สวัสดีค่ะ นางสาวธมนวรรณศรีจำปา เลขที่ 30 Sec A ค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาสาธิตวิธีการทำความสะอาดและการปิดแผลค่ะ ซึ่งแผลที่หนูเลือกนะคะก็คือแผลถลอกค่ะ ซึ่งแผลนี้นะคะความสะอาดของแผลจะมีความปนเปื้อนค่ะ แล้วก็การทำลายของแผลนะคะ แผลจะมีลักษณะเปิดค่ะ ส่วนสาเหตุของการเกิดแผลนะคะ หนูคิดว่าเกิดจากอุบัติเหตุบนถนนค่ะ ก่อนที่เราจะไปสาธิตวิธีการทำความสะอาดแผลนะคะ เรามาดูอุปกรณ์หรือว่าเซตทำความสะอาดแผลกันก่อนนะคะ อันนี้ก็คือแอลกอฮอล์ 70% ไว้สำหรับฆ่าเชื้อนะคะ ส่วนอันนี้หนูใช้แทนเป็นน้ำเกลือล้างแผลค่ะ อันนี้ใช้แทนเป็นยาฆ่าเชื้อหรือว่าทิงเจอร์นะคะ ส่วน2อันนี้หนูใช้แทนเป็นฟอร์เซปค่ะ ไม่มีก็เลยต้องประดิษฐ์เอาค่ะ ส่วนอันนี้หนูใช้แทนผ้าก๊อซปิดแผลนะคะ ส่วนอันนี้หนูใช้แทนสำลีก้อนค่ะ เป็นกระดาษที่มาขยำค่ะ ส่วนอันนี้ใช้แทนเทปหรือว่าพลาสเตอร์ปิดแผลนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราไปดูวิธีการสาธิตทำความสะอาดแผลเลยค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะทำความสะอาดแผลของผู้ป่วยนะคะ เราต้องล้างมือให้สะอาด และแจ้งให้ผู้ป่วยทราบค่ะ เราไปดูขั้นตอนการทำความสะอาดแผลได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% ที่ฆ่าเชื้อค่ะ โดยให้เราเช็ดบริเวณขอบแผลนะคะ ห่างประมาณ 3 นิ้ว และเช็ดวนด้านในออกด้านนอกค่ะ โดยที่เราจะไม่เช็ดบริเวณที่มีแผลนะคะ และไม่เช็ดซ้ำบริเวณที่มีแผลค่ะ จากนั้นนะคะให้เราใช้น้ำเกลือ เช็ดบริเวณที่มีแผลนะคะ เช็ดวนจากด้านในออกด้านนอก ถ้ายังไม่สะอาดให้เราเช็ดซ้ำอีกรอบค่ะ จนกว่าแผลจะสะอาดนะคะ จากนั้นนะคะให้เราใช้สำลีชุบน้ำยาฆ่าเชื้อหรือทิงเจอร์ค่ะ เช็ดบริเวณแผลนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราใช้ผ้าก๊อซปิดแผลนะคะ แบบนี้นะคะ และใช้เทปหรือว่าพลาสเตอร์ปิดแผลนะคะ ติดตามแนวขวางลำตัวของผู้ป่วยค่ะ การปิดแผลก็จะเป็นเช่นนี้นะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอการสาธิตการทำความสะอาดแผลและการปิดแผล ขอบคุณค่ะ